รู้ตัวเองหน่อย ตามเดิมชุดละ 30 คนต่อไป คนต่อไป
ของพวกนี้พวกเขาจะขาย 30 บริษัทให้เงินอุดหนุนค่าอาหารทุกปีไม่ต่ำกว่า 1 ล้าน พวกเขาเอาของมาหลอกกันนี่
เจ้านายของเขาไม่ได้ถามเลยว่าเอาเงินไปทำอะไร เธออย่าห่วงเลย
ไม่เป็นไร นี่หนู แค่ได้กินอิ่มก็พอ
อาหารมาแล้ว
ที่แท้ค่าอาหาร 1 ล้านอยู่ที่นี่เอง
คนต่อไปยืนงงอะไรอยู่
ไม่มีเงินอ่ะ ทำไมให้แค่เจ็ดชิ้น คนตายถึงจะกินเจ็ดชิ้น แช่งฉันเหรอ เพิ่มอีกชิ้นสิ
แกยังถือเรื่องพวกนี้เหรอ อายุขนาดนี้แล้วไม่มีลูกหลานดูแล สมควรตายนานแล้ว
แช่
คนต่อไป
เฮ้ย ไม่กินแล้วเว้ย
ไอ้แก่นี่ทำอะไรของแก
วุ่นวายอะไร
พี่เยี่ยน
กิน
อย่าบังคับเขา อย่าบังคับเขาเลย เอางี้ ฉันกับเขาซื้อเนื้อด้วยกัน ฉันมีเงินใช้ของฉัน
ยังไม่ถึงตาแกพูด ถ้าตอนนี้แกไม่กิน งั้นต่อไปแกก็ไม่ต้องกิน
อยากกิน ดูแลผู้สูงอายุแบบนี้หรือ บริษัทซานหยวนให้พวกคุณดูแลคนแก่แบบนี้เหรอ
โอ้ เด็กใหม่ เอาบริษัทมาขู่ฉัน ทำเป็นคนดีนะ ทนดูไม่ได้เหรอ กินแทนเขาสิ ทำไม ไม่อยากกินเหรอ
พวกแกจะทำอะไร
ป้อนให้มัน ห้ามเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวนะ
พวกแกจะทำอะไร
ชอบแส่นักใช่ไหม
กินซะ กินซะ กิน กินเข้าไป
ไม่เห็นกฎหมายหรือไง
กินเข้าไป กิน
ฉันกินแล้ว คนตายถึงกินแค่เจ็ดลูก แช่งฉันเหรอ
ปู่เจิ้งอย่ากินเลยนะ เกี๊ยวนี่มันเสียแล้ว
อย่ามายุ่ง เรื่องของฉันจะทำให้หนูเดือดร้อนไม่ได้
นี่มันกินได้ไม่ใช่เหรอ
พวกแกทำกับผู้สูงอายุไม่กลัวกรรมเหรอ
กรรมเหรอ ลูกหลานพวกนั้นอ้อนวอนให้ไอ้แก่เข้ามาอยู่ ฉันดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี จะมีกรรมอะไรล่ะ
ดูแลเหรอ ให้พวกเขากินอาหารเสีย เรียกว่าดูแลเหรอ
กินอาหารเสียแล้วไงล่ะ พวกเขาครึ่งตัวก็ก้าวเท้าเข้าโลงไปแล้ว จะมาเลือกอะไรอีก พอแล้ว แจ้งเรื่องหนึ่งให้ทุกคนทราบ บริษัทซานหยวนการตรวจสอบประจำปีใกล้จะมาถึงแล้วบ้านพักคนชราเพื่อดูแลทุกคนก็ขาดทุนไปมากแล้ว ทุกคน ก็ต้องชดเชยให้ เพราะฉะนั้นต่อไปการเปิดแอร์เข้าห้องน้ำและอาบน้ำต้องคิดค่าใช้จ่าย ครั้งละ50 หยวนแล้วกันอย่าลืมบอกลูกหลานด้วยว่า ให้ส่งเงินเพิ่มหน่อยส่วนคนที่ไม่มีลูกหลานต่อไปก็กินน้อยหน่อยถ่ายน้อยหน่อย
50 หยวนต่อครั้งแบบนี้จะอยู่ได้ยังไง
บริษัทซานหยวนนี่มันตรวจสอบอะไรงั้นเหรอ
ทำไมให้เราชดเชยเงินเยอะขนาดนี้โอ้ยไม่มาดีกว่า
ทำยังไงดีอะฉันไม่มีเงินแล้วอะ
บัญชีของพวกเขาทำไมถึงได้ทำอย่างไรที่ติที่จริงแล้วเอาเงินก้อนสุดท้ายของผู้สูงอายุถมบ่อนหนี้ตัวเองงั้นเหรอ รีบมาบ้านพักคนชราที่นี่มีปัญหาและเป็นปัญหาใหญ่ด้วย
เร็วให้คณะตรวจสอบไปที่บ้านพักคนชราอี้โซ่เร็ว
ครับ
สวัสดีค่ะผอ.อะไรนะ ค่ะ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 ฉันจะรีบไปเตรียมค่ะ
พี่เยี่ยนเกิดอะไรขึ้น
ผอ.โทรมาบอกว่าคณะตรวจสอบบริษัทซานหยวนจะมาถึงแล้วครั้งนี้เป็นผู้ช่วยวังกลับมานำทีมเองเดี๋ยวก็มาถึงแล้วล่ะ
ทำไมกระทันหันนะ
ถ้าการตรวจสอบครั้งนี้ผ่านไปได้เงิน5 ล้านของพวกเราก็จะได้มาแล้ว เร็วเข้ารีบไปจัดการเทถังขยะเปียกแล้วก็พวกไอ้แก่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยล่ะ
ไปเลยไปเลย
ทุกคนต้องระวังตัวหน่อยห้ามผิดพลาดเด็ดขาดห้ามให้พวกเขาเห็นความผิดปกติได้ยินไหม
เข้าเร็ว
รีบกลับไปเลย แล้วก็ คนใหม่คนนี้ จับตาดูให้ดีละ
พี่เยี่ยนไม่ต้องห่วง ไป มองอะไรอยู่รีบไปเร็ว
เร็วสิเร็ว
อยู่ที่เรียบร้อย
พวกคุณจะทำอะไร หยุดนะพวกสารเลวหยุดสิพวกคุณไม่มีปู่ย่าหรือไงเขาแก่แล้วสาดน้ำแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็มีคนตายหรอก
หลีกไป
ชีวิตคนแก่สมควรตายแล้วจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรถ้าการตรวจสอบล่าช้าแกรับผิดชอบไหวเหรออย่าจะขวางอะไร เอามือออกไป
สาดน้ำไม่ได้นะสาดน้ำไม่ได้ไม่ได้หยุดนะ คณะตรวจสอบจะมาถึงแล้วไม่กลัวถูกจับได้เหรอ
คณะกรรมการตรวจสอบเหรอ
<laughs> จับได้แล้วจะทำอะไรได้แกคิดว่าบริษัทซานหยวนสนใจคนแก่พวกนี้เหรอ หรือว่าแกอยากไปฟ้องแค่แกเนี่ยนะ อย่าลืมสิแกเป็นแค่พนักงานดูแล
แค่พยาบาลธรรมดา
พวกแก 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 หยุดสาดได้แล้วหยุดสาดนะหยุดสาดสิหยุดนะ
พอแล้วพอแล้วสะอาดพอแล้ว แก แล้วก็แกเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นไป
จะทำอะไรจะพาพวกเขาไปไหน
หลีกไป ไปเร็ว
คุณย่าวันนี้ย่าทำผิดไปแล้วนะห้ามทำผิดอีกไม่อย่างนั้นฉันจะลงโทษย่าผอ.พวกเขาจะมาถึงแล้วรู้ไหมว่าต้องพูดอะไรบ้าง รู้ค่ะจำไว้นะ จำได้ ผู้จัดการครับผอ.
คุณย่าหลังจากที่ย่ามาร่างกายก็แข็งแรงขึ้น
เป็นเพราะพวกคุณดูแลฉันอย่างดีผอ. ผอ.นี่ฉันสอนแกยังไงแกจะต้องพูดว่าผอ.ทุ่มเทเพื่อพวกเรามากแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว
นี่เหรอที่บอกว่าไม่ผิดพลาด
จะซ้อมใหม่เดี๋ยวนี้ ยังงงอยู่อีกรีบพาเธอไปซ้อมใหม่
อ๋อค่ะ
จะบอกให้ถ้าเธอจำบทไม่ได้ก็ตบจนกว่าจะจำได้
ค่ะ
รีบเร็วเข้าคณะกรรมการตรวจสอบจะถึงแล้ว
พวกเขามาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอเร็ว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 
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า
จะมาถึงแล้วยิ้มกระตือรือร้นดีใจเข้าไว้นะเข้าใจไหมสู้สู้สู้
มาแล้วมาแล้ว
ยินดีต้อนรับ
ผู้ช่วยวังในที่สุดคุณก็มาสักทีผมเซินเฟิงจากบริษัทซานหยวนผู้จัดการสาขาส่วนคนนี้คือผอ.บ้านพักคนชราจางจี้เย่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกคุณทำอะไรกัน ผมมาทำงานนะอีกอย่างคุณเย่ไม่ชอบพิธีการแบบนี้
อ๋อ คุณเย่ไม่ชอบนี่เอง
เรากลับไปพักผ่อนเถอะดีไหม
แหมตอนผมมาตรวจงานเมื่อก่อนก็เคยบอกไม่ให้พวกเขาทำเป็นพิธีการแต่ว่าผู้สูงอายุกระตือรือร้นคือปฏิเสธไม่ได้เลย
ใช่ครับผู้ช่วยวังอย่าถือสานะครับเรื่องพวกผู้สูงอายุเนี่ยจัดขึ้นเองเป็นความตั้งใจของพวกเขาตอนนี้พวกเขาขอบคุณบริษัทซานหยวนมากที่ทำให้ผู้สูงอายุมีที่พึ่งยามแก่
ถูกต้อง
การมีที่พึ่งยามแก่หรือไม่ต้องดูที่พวกคุณทำอะไรให้พวกเขาบ้าง
อ๋อครับครับผู้ช่วยวังพูดถูกครับ ผู้ช่วยวังปีนี้คุณกลับมาแล้วแล้วคุณเย่ปีนี้ก็
การเดินทางของคุณเย่ผู้จัดการเขตอย่างคุณต้องรู้ด้วย
ผมพูดมากเองผมพูดมากไปครับ
คุณเย่อยู่ที่นี่ ทำไมไม่เห็นเลย
สารเลว แย่แล้วโทรศัพท์นางเข้า
เราศูนย์เราศูนย์
ปู่ซุนปู่ซุนเป็นอะไรคะปู่ซุนเป็นอะไรคะ
เร็วเข้าเร็วเข้าวางลงพื้น
มานี่ ระวังหน่อย
โอ้เจ็บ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 
โอ้ยแผลกดทับอักเสบ
ตัวร้อนขนาดนี้ ไม่ได้ต้องพาไปโรงพยาบาล
เขาชักแล้วนะถ้ารออีกต้องตายแน่ๆ
ฉันทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย ใครก็ได้มีใครอยู่บ้างไหมจะมีคนตายแล้วนะ ใครก็ได้ ช่วยด้วยค่ะมีใครอยู่บ้างไหม
แม่หนูไม่มีประโยชน์ทุกครั้งที่มาตรวจพวกเขาจะปล่อยคนที่ว่าง่ายออกไปแล้วขังพวกเราไว้ที่นี่แต่เราซุนรอไม่ไหวแล้ว
คณะการตรวจสอบ คณะการตรวจสอบมาแล้วทุกคนก็จะรอด เวลานี้วังฝังชุนน่าจะมาแล้ว
ไม่มีประโยชน์พวกนั้นเป็นพวกเดียวกันไม่สนใจเราหรอก
แม่หนูเดี๋ยวฉันช่วย โอ้พาคุณย่าหลีมาเดินเล่นเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่คุณย่าหลีหลังจากคุณมาที่นี่ร่างกายของคุณก็ดูแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็เพราะพวกคุณดูแลอย่างดี ผอ. ผอ. ผอ.เพื่อเราทุ่มเทเต็มที่
<laughs> นี่คือสิ่งที่พวกเราควรทำอยู่แล้ว
หวังฝังชุน หวังฝังชุน
ทำอะไรนะ
เสียงอะไร
อ๋อ พวกเราได้จัดตั้งชมรมประสานเสียงคนชราตอนนี้พวกผู้สูงอายุฝึกร้องเพลงกันทุกวันเลย
ใช่ฝึกร้องเพลงค่ะ
กิจกรรมยามว่างก็ยังคงหลากหลายอยู่แต่ว่าผู้ช่วยวังกำลังตรวจสอบให้ผู้สูงอายุ หยุดพักไปก่อน
<laughs> เยียน
อ๋อค่ะ
คุณย่าหลีคงเหนื่อยแล้วพาคุณย่าหลีไปพักผ่อนก่อนแล้วก็บอกผู้สูงอายุในชมรมให้พวกเขาพักผ่อนกันบ้างนะ
ค่ะได้ค่ะผอ. <laughs> คุณย่าเราไปพักผ่อนกันนะคะ
ผู้ช่วยวังงั้นเราไปต่อเลยเชิญทางนี้
เชิญทางนี้เลย
โวยวายอะไรกันถ้าไปรบกวนคณะกรรมการทำให้เบิกงบล่าช้าพวกแกจะรับผิดชอบได้เหรอ แกก็อีกคนแค่ไม่กี่ประโยคพูดติดอ่างอยู่นั่นแหละทำฉันเกือบโดนจับได้แกนี่มันโง่นักหรือไงอ่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้แกเฝ้าดูพวกเขาแต่เกือบจะทำเรื่องป่วนแล้วไม่มีใครไว้ใจได้สักคน
ฉันไม่มีเวลามาเหลวไหลกับแก ปู่ซุน แผลกดทับอักเสบและเป็นไข้สูงถ้าไม่ส่งโรงพยาบาลจะเป็นอันตรายฉันขอสั่งแกรีบพาเขาไปโรงพยาบาล
กล้าสั่งฉันเหรอ
รถพยาบาลไม่เสียเงินเหรอผู้ช่วยวังเพิ่งออกไปก็มีคนเข้าโรงพยาบาลนั่นเท่ากับตบหน้าพี่เยี่ยนไม่ใช่เหรอ
ต่อให้มันต้องตายก็ต้องทนจนกว่าคณะกรรมการตรวจสอบไปก่อนแล้วค่อยตาย
สารเลวเลวสิ้นดี
นี่ แกเป็นใครยังกล้าด่าฉันเหรอ นี่
จะทำอะไร พวกแกจะทำอะไร
อยากตายนักดิฉันจะทำให้ตายอย่างรู้ตัว แม่หนูยอมแพ้เธอหนูสู้เธอไม่ได้หรอก
ยังจะปากแข็งอีก
บริษัทซันหยวนไม่ปล่อยพวกแกแน่
ยังจะพูดอีก
ถ้ายังพูดอีกยังปากแข็งอีกปากแข็งต่อเลยฉันจะดูว่าแกปากแข็งอีกไหมจะแข็งอีกไหม เฮ้ย
ฉันจะให้พวกแกต้องชดใช้
ให้ฉันต้องชดใช้เหรอแกคิดจะไปฟ้องเหรอแกไปสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกผู้บริหารจะช่วยพวกไอ้แก่ใกล้ตายหรือว่าจะช่วยคนที่ช่วยเขาหาเงินอย่างเราอย่าว่าแต่แกจะไปฟ้องผู้ช่วยวังเลยแม้แต่แกจะไปฟ้องคุณเย่ว่างซูนั่นฉันก็ไม่กลัวหรอก แกคิดว่าแกเป็นใครยังคิดจะให้ฉันชดใช้อีกเหรอ
ได้ ฉันจะบอกให้ฉันคือประธานบริษัทซานหยวน เย่ว่างซู
แกบอกว่าแกเป็นใครนะ
ฉันนี่แหละเย่ว่างซู รีบช่วยคนเร็วเข้า
คุณคือคุณเย่โอ้คุณเย่ต้องขออภัยจริงๆรถพยาบาลมาช้าฉันจะรีบหาวิธีอื่นนะคะเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณเย่
ไปให้พ้น ถอยไป ปู่ซุนมาเร็วเข้าพยุงเขาขึ้นมา ปู่ซุนอดทนไว้นะรถพยาบาลใกล้จะมาแล้ว อดทนอีกนิด
เฮ้ย
เราสู้
ไปทำบ้าอะไร
รักษาไงเขาเป็นแผลกดทับอักเสบไม่ใช่เหรอน้ำร้อนลวกฆ่าเชื้อได้ไง <laughs> พวกแก ใครอยากรักษาโรคนี่ฮะ
แก
แกอะไรล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนแย่จริงๆเหรอกล้ามาสั่งฉัน
ฉันจะบอกแกอีกทีฉันคือแย่ว่างซูพวกแกในบ้านพักคนชราหน้าไหว้หลังหลอกเห็นชีวิตคนไร้ค่าทารุณผู้สูงอายุฉันสาบานว่าฉันจะเอาพวกแกให้ติดคุกจนตายแน่
งั้นคงทำให้แกผิดหวังแล้ว คุณเย่ให้ความสำคัญกับเรามาก แถมส่งผู้ช่วยวังมา เราไม่เพียงแต่จะไม่ติดคุก แถมจะรวยขึ้นอีกด้วยล่ะ
แกลองดูสิ
ลองก็ลองสิ ใครจะกลัวกันล่ะ วันนี้ฉันจะคอยดูว่าปากแกแข็งกว่า หรือว่าไม้ฉันแข็งกว่า
ที่นี่สถานสงเคราะห์ของเราแข็งแกร่งแน่นอน และในการดูแลของผม บ้านพักคนชรายึดถือความต้องการของผู้สูงอายุเป็นหลัก นี่ก็เป็นคำสอนของคุณเย่ที่เราเคารพนับถือ เราไม่กล้าละเลยเลยครับ
ถ้าทำอีกจะเกิดเรื่องแน่
ไอ้แก่นี่คิดจะก่อเรื่องด้วยใช่ไหม
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
พวกเราจะดูแลผู้สูงอายุทุกคนเหมือนพ่อแม่ของเราเอง ฝากบอกคุณเย่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เราจะทำให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข จะสู้กับแก
ขอบคุณคุณเย่ที่ทำให้ผู้สูงอายุได้มีที่พักพิง <laughs> เชิญ
เฮ้ย
วังฝังชุน
แม่หนู
แม่หนู แม่หนู
หนูรีบวิ่งหนีแล้วหนีไปปล่อยปล่อยนะ
หนีไป
หนีไป
ไป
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 หยุดนะ
วังฝังชุน
คุณเย่
คลิกด้านล่างเพื่อชมแบบเต็มเรื่อง